สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพ่อแม่เชื่อว่าหมาที่ตายกลับชาติมาเกิดเป็นลูกเพราะมีปานตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเป็นเรื่องราวฟีลกู๊ดที่เรียกว่าเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลเลยจริงๆเพราะเรื่องนี้เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่งที่เสียสิ่งหนึ่งไปและได้อีกสิ่งหนึ่งกลับมาจนชาวโซเชียลต้องแชร์เรื่องราวต่อกันรัวๆจนเรื่องนี้แชร์กันไปทั่วโลกเลยทีเดียวคู่สามีภรรยาจีนคู่หนึ่งมาเผยถึงเรื่องราวที่ว่าพวกเขามีความเชื่อว่าน้องหมาที่พวกเขารักมากๆที่อยู่ด้วยกันมา สิบเอ็ด ปีที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้จากอาการกระดูกและไตวายได้กลับชาติมาเกิดเป็นลูกของพวกเขาอีกครั้งน้องหมาตัวนี้มีชื่อว่าเรโนซึ่งมันก็อยู่กับทั้งคู่มาตั้งแต่พวกเขาแต่งงานกันและเสียชีวิตลงในวัย สิบเอ็ด ปีโดยพวกเขาเสียใจเป็นอย่างมากโดยพวกเขาฝังมันไว้ที่สนามข้างกำแพงบ้านซึ่งพวกเขาได้อธิษฐานว่าอยากให้พวกเขาได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันอีกไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามหลังจากเวลาผ่านไปได้ไม่นานฝ่ายภรรยาก็ได้ตั้งครรภ์ขึ้นมาและคลอดลูกออกมาและที่สำคัญมีปานสีดำที่ข้อมือซ้ายของเด็กอย่างเห็นได้ชัดซึ่งเป็นจุดเดียวกันของขาซ้ายของเจ้าเรโนที่มีลายสีดำเหมือนกันตรงจุดเดียวกันทุกอย่างทั้งคู่จึงเชื่ออย่างสุดใจเลยว่าเรโนหมาของพวกเขาได้กลับชาติมาเกิดเป็นลูกของพวกเขาอย่างแน่นอนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ